สวัสดีครับ วันนี้พบกับ
อันนี้กีต้อนนี่ขายยังไงครับกีต้นถุงละ20ขีดละ20
ผมต๋องช่อง
บาทครับไป 20 บาท
จิดาภาราชันนะครับไก่ชนนะครับ
คือกันหมดเลย
วันนี้มารีวิว ผักอีสานครับ ที่ตลาดอูซ่างนะครับ มี
20 บาทนะครับ
เจอกับคุณเจ้าของร้านนะครับเสี่ยโรจน์
สแกน
นะครับ ร้านผักสดอีสานนะครับ มีมะนาวโอ้โหลูกเบ้อเร่อนะครับ ปลาส้ม ดักแด้นะครับ จิ้งหรีดนะครับแมลงปูดองครับ
อันไหนเอาไหนได้
แล้วก็มีผักนะครับ มีถั่ว หมูผักอีสานหลายชนิดนะครับ พิกัดที่ตลาดภูสร้างนะครับ สุขสวัสดิ์สมุทรปราการนะครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลังเยอะนะครับ รีวิวผักสดมีเห็ดนะครับ ใครมาก่อน ก็ได้ก่อนนะครับ ผักสดเห็ดนะครับ ของกินน่าอร่อยนะชะอมกำใหญ่ๆเลยนะพี่น้อง ชะอมครับกำเบลอเบลอ อันนี้เป็นคะน้ากวางตุ้งครับ แล้วก็มี กินโอครับสวยๆนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจผักสดๆสะอาดปลอดภัยนะครับ ได้ที่ตลาดคูสร้างนะครับ ตอนนี้ เรามารีวิวกันที่ตลาดคูสร้าง ร้าน ผักอีสาน เสี่ยโรจน์ ร้านผักอีสานเสี่ยโรจน์นะครับ ตอนนี้กำลังยุ่งอยู่กับลูกค้า มีอาหารอีสานนะครับ หลายๆอย่างหลายชนิดนะครับ อาหารอีสานพวก ปลาส้มนะครับ ปลาส้มแมลง ใครที่ชอบกินแมลงนะครับ มีจิ้งหรีดครับ จิ้งหรีดดักแด้โอ้โหดักแด้นะครับถุงนี่ น่าอร่อยมีปูนะครับ ปูดองครับปูนาสดนะครับ
3 ลูก 10 ครับ
ดองน้ำปลานะครับ อร่อยอร่อย แล้วก็มี ปลา อันนี้ปลาร้าครับปลาร้า ปลาส้มโอ้ยน่ากินนะครับปลาส้ม นะครับ มีของอีสานหลายอย่างนะครับ ลองแวะมาชิมมาชมมันได้ครับ ตลาดคูสร้างพิกัดสมุทรเจดีย์ครับพระประแดงเป็นพระสมุทรเจดีย์ครับ
ใช่ไหมครับผม
ใกล้ๆกันณตลาดเจดีย์มีมะนาวลูกเบ้อเร่อเลยครับ ขายถูกเลยครับ3 ลูก10 บาท เถ้าแก่ กำลังยุ่งอยู่กับลูกค้านะครับ ตอนนี้ ฝาก วันนี้ พรุ่งนี้เราจะไปรีวิวที่ตลาดไหนอะไรยังไงฝากกดติดตามช่องจิดาภา ไก่ชน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ